เรื่องของโพแทสเซียมทำไมต้องคุมนะคะในผู้ป่วยโรคไต เพราะถ้าเราได้รับโพแทสเซียมมากเกินไปค่ะ มันจะทำให้หัวใจเราเต้นผิดจังหวะและอาจหยุดเต้นได้ ปัจจุบันนี้ค่ะ ถ้าคุณยังไม่ได้เป็นโรคไตนะ เราอาจจะกินโพแทสเซียมเกินกันอยู่แล้วค่ะ ในรายที่เช่นชอบกินน้ำผักปั่นแบบนี้นะคะ ได้รับโพแทสเซียมสูงมากเลยแต่ไตเขาสามารถขับออกได้ แต่ปัจจุบันเราเป็นผู้ป่วยโรคไตไปแล้วเนี่ย มันจะไม่สามารถขับออกได้ตามปกติที่ควรจะเป็นแล้วต้องกินผักผลไม้โพแทสเซียมต่ำนะคะ แต่ถ้า วันนี้คุณยังไม่ทราบค่าเลือดตัวเองเลย แล้วคุณไปคุม การกินผักแล้วเลือกกินเฉพาะค่าโพแทสเซียมต่ำ อีกเรื่องหนึ่งค่าไตคุณพึ่งระยะสองระยะ สาม เอ แบบนี้ แล้วเราเลือกกินเฉพาะผักโพแทสเซียมต่ำ แล้วเราก็ดันเป็นคนที่ค่าโพแทสเซียมในเลือดค่อนข้างจะมาทางน้อยอยู่แล้ว ถามว่าเกิดอะไรขึ้น ค่าโพแทสเซียมในเลือดจะต่ำเลยนะคะ อันนี้เรื่องเดียวกันกับที่นิยกตัวอย่างเรื่องโซเดียมเมื่อสักครู่นี้ เพราะนั้นผู้ป่วยโรคไตต้องตรวจค่าเลือดก่อน ตรวจค่าแร่ธาตุก่อนนะคะ ต้องรู้ว่าตัวเองอยู่ระยะไหน จะต้องคุมเข้ม คุมเคร่งครัด คุมมากน้อยอะไรอย่างไรเนาะ นี่เคยเจอค่ะเคสที่ว่าพอรู้ว่าเป็นโรคไตปุ๊บ คุมทันทีเลยนะคะ เขาบอกว่า นี่ก็ถามว่าแล้วคุมยังไง ได้ข้อมูลอะไรบ้างจากไหน ใช้วิธีดูจากอินเทอร์เน็ตเนี่ยค่ะ ดูจากคลิปต่างๆว่าโรคไตต้องคุมอะไรบ้าง โรคไตต้องคุมเรื่องของผักต้องกินแต่ผักโพแทสเซียมต่ำนะคะ เมื่อเราได้ข้อมูลมาแบบนั้นปุ๊บ เราก็เลยกินแต่ผักโพแทสเซียมต่ำเลยค่ะ แล้วรู้ไหมว่าต่อต่อมาผู้ป่วยท่านนั้นนะคะ กลายเป็น ได้ป่วยมาอีกโรคหนึ่ง คือเป็นภาวะขาดโพแทสเซียมในเลือด นะคะ เพราะนั้นอ่ะเราต้องมีความรู้นะคะในการที่จะคุมอาหารให้ได้อย่างถูกต้องด้วยนะคะอ่ะสำหรับผู้ป่วยท่านนั้นค่ะ ได้โรคมาอีกโรคหนึ่งคือโรคขาดโพแทสเซียม เพราะนั้นหมอให้กินโพแทสเซียมเม็ด เป็นข้อมูลอีกอย่างหนึ่งที่ ผู้ป่วยต้องทราบนะคะว่าอ่ะถ้าจะคุมเนาะเช็คค่าเลือดก่อนค่ะ แล้วก็ต้องรู้ระยะโรคของตัวเองด้วยนะคะว่าเป็นในระยะไหนแล้ว ถ้ายังไม่ได้อันตรายมากนะคะ ก็กินผักผลไม้ให้หลากหลายไว้ก่อนค่ะ ก็เฉลี่ยเฉลี่ยกันไประหว่างผักผลไม้ที่มีโพแทสเซียมต่ำกับโพแทสเซียมสูง สำหรับท่านไหนที่มีคู่มือแล้วนะคะ ก็สามารถพลิกดูได้เลยค่ะ ตั้งแต่หน้า สิบเอ็ด เป็นต้นไปนี้นะคะ นี้ก็จะมีไว้ให้นะว่าผักโพแทสเซียมต่ำ ผักโพแทสเซียมสูง ผลไม้โพแทสเซียมต่ำ ผลไม้โพแทสเซียมสูง กินอย่างไร และถ้าเรามีคู่มือเล่มนี้ติดบ้านไว้แล้วนะคะ ในบ้านเราอ่ะไม่ได้เป็นผู้ป่วยโรคไตทุกคนหรอกถูกไหมนะคะ แต่วันนี้ค่ะเรามีลูกสาวที่อุ๊ยอายุอานามก็สี่สิบกว่าแล้วเนอะเริ่มเป็นความดันแล้วแบบนี้ เราจะแชร์กับลูกยังไงได้มั่งด้วยคู่มือเล่มเดียวกัน ลูกเป็นความดันเราเป็นผู้ป่วยโรคไตนะคะ เราเป็นผู้ป่วยโรคไตที่เราต้องคุมโพแทสเซียมแล้ว เราต้องเลือกกินผักโพแทสเซียมต่ำ แต่ลูกเราที่กำลังเป็นความดันต้องกินผักโพแทสเซียมสูงนะคะอ่ะเพราะนั้นค่ะ มีแค่หนึ่งเล่มนะคะในบ้านก็สามารถช่วยได้ทั้งคนที่มีภาวะไตเสื่อมนะคะ กับมีภาวะความดันโลหิตสูง เพราะเป็นความดันโลหิตสูงแล้วต้องเลือกหน้านี้โพแทสเซียมสูงๆเข้าไว้นะคะอ่ะสำหรับผู้ป่วยโรคความดันนะคะ นอกจากต้องกินผักผลไม้ที่มีโพแทสเซียมสูงเน้นๆนะคะ ก็ ต้องทานอ่าพวกกลุ่มที่มีแมกนีเซียมสูงด้วย แต่จริงๆแล้วโพแทสเซียมสูงกับแมกนีเซียมสูงส่วนใหญ่ก็อยู่ในผักผลไม้นี่แหละค่ะเนาะแล้วก็ทานถั่วธัญพืชให้เพิ่มมากขึ้นด้วย ดังนั้นก็ทานข้าวกล้องค่ะสำหรับผู้ป่วยความดันนะคะ ทานถั่วเต็มเมล็ดธัญพืชเต็มเมล็ดแบบนี้นะคะ ก็จะช่วยเพิ่มแมกนีเซียมได้ แล้วก็กินงาต่างๆ เพื่อที่จะได้เพิ่มแคลเซียมด้วยนะคะ เพราะสามแร่ธาตุค่ะที่ผู้ป่วยโรคความดันต้องกินเพิ่มมากขึ้น คือโพแทสเซียมค่ะแมกนีเซียมและแคลเซียมนะคะ แต่โซเดียมนะ ผู้ป่วยความดันนะคะ คุมเลยนะ นี่จะบอกว่าคุมเข้มยิ่งกว่าผู้ป่วยโรคไตอีกนะ แล้วความดันคุณจะลง อ่ะแล้วทีนี้ผู้ป่วยความดันต้องคุมโซเดียมเปิดไปหน้าไหนทีนี้ นะคะ พี่สมศรีถามว่าซื้อที่ไหนซื้อได้ที่นี้เลยค่ะ สามารถที่จะทัก inbox เข้ามาได้เลยนะคะ สั่งซื้อได้ที่นี้โดยตรงค่ะ เพราะว่าถ้าสั่งซื้อกับนี้นะคะ ก็นี้จะมีบริการเอ่อเป็น coaching เรื่องสุขภาพให้ด้วยนะคะ เพื่อให้สามารถใช้คู่มือเล่มนี้ได้อย่างแบบคุ้มค่าเลย แล้วก็สามารถปรึกษาเรื่องสุขภาพอื่นๆกับนี้ได้ด้วยนะคะอ่ะสำหรับ สำหรับอ่ะอันนี้ในเคสที่บ้านมีผู้ป่วยหลายแบบนะคะ ความดันด้วยโรคไตด้วย ทีนี้ความดันเนี่ยต้องคุมโซเดียมเนี่ยมากกว่าผู้ป่วยโรคไตอีกนะ คุมไปเลยค่ะ วันหนึ่งไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิกรัมนะคะอ่ะเราก็มาดูหน้านี้เลยว่า เครื่องปรุงอะไรบ้างที่ให้ โซเดียมเท่าไหร่นะคะ ก็จะใช้ประโยชน์ได้ เป็นเล่มที่นี้ภูมิใจมากๆค่ะว่ามันช่วยผู้ป่วยไม่ใช่แค่โรคไตเนอะถึงแม้ว่า หน้าข้างหน้าเขียนเมนูฟื้นฟูไต ถ้าเพื่อนๆอยากได้ข้อมูลดีๆในการดูแลสุขภาพที่ผ่านการค้นคว้ารวบรวมและการเปรียบเทียบจากแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้ทั้งในและต่างประเทศ เพื่อนๆสามารถกดติดตามช่องที่ดูอยู่ตอนนี้ได้เลยค่ะ เรื่องหัวใจและหลอดเลือดไว้ใจนี้ค่ะ